สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพรiceland Channel ค่ะ วันนี้รอบดึกแล้วนะคะ เรายังมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกไม้สวยมากค่ะ ดูนะคะ ดอกไม้สวยค่ะ ดอกไม้สวยมากนะคะ ได้รับชมต่อไปนะคะ นะคะ ดอกไม้กลางคืนแล้วนะคะ ดึกแล้วนะคะ ดูพระอาทิตย์ พอกลางคืนนะคะ มีแดดมันออกเป็นสีม่วงสวยนะคะ นี่กลางคืนนะมาถ่ายกลางคืนนะเนี่ย 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เที่ยงคืนรอบเที่ยงคืนนะคะ เนี่ยเที่ยงคืนแล้วนะคะ ยังมีพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดูคลิปที่สองนะคะ นี่คลิปที่สอง คลิปที่สองค่ะ ฝนจะตกด้วยนี่นะคะเนี่ย ฝนกำลังตกด้วยเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ สวยสวยจริงๆค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยนะคะอัมพร Iceland Channel กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องอัมพร Iceland Channel ค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ